ไม่ต้องตกใจนะคะที่เห็นหน้าเป็นแบบนี้นะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยบิวกำลังมาร์กหน้าอยู่นะคะ แล้วก็ตัวที่บิวมาร์กเนี่ยมันก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ อันนี้เป็น Soap and Glory นะคะ ก็เขาจะช่วยเขาบอกว่าเป็น 2 in 1 facial mask and peel นะคะ ก็คือจะช่วยในเรื่องของแบบรูขุมขนด้วยนะคะ มาร์กเอาไว้แค่แบบ 15 นาทีเท่านั้นนะคะ แล้วเราก็ล้างออก ตอนนี้บิวรู้สึกว่าแบบ ระหว่างมาร์กอะกลิ่นเอามาที่เรื่องของกลิ่นก่อน กลิ่นเนี่ยคือดีมาก กลิ่นมันจะมีความแบบมิ้นท์มิ้นนะคะ เย็นเย็นสบายสบายเลยอะคือกลิ่นแบบผ่อนคลายกลิ่นแบบเหมือนหมากฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ มาที่เรื่องของ texture ของเขานะคะ จะมีความควบแน่นค่อนข้างสูง ไม่ใช่ควบแน่นสิ ความแน่นเลยอะความแบบ เอียดเอียดของเขาอะนะคะ เนี่ยเห็นไหม แล้วก็เขาจะมีแบบเป็นเม็ดๆแบบสีฟ้าๆมาด้วยนะคะ หอมหอมมาก แล้วความรู้สึกตอนนี้นะคะ ที่บิวกำลังมาร์กอยู่เนี่ย มันเย็นหน้าไปหมดเลยค่ะ เหมือนเอายาสีฟันมาทาบนหน้านะคะ แล้วมันจะรู้สึกว่าแบบ คือตื่นมาตอนเช้าอะ แล้วก็มาร์กตัวนี้ใช่ไหมคะ มันสดชื่น มันเย็น มันรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย ดีอะมันมี energy มา ให้เราแบบรู้สึกไปทำอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ย มันตื่นอะมันตื่นแบบตื่นจริง ๆ นะคะ แล้วก็แบบเนี่ยค่ะ แล้วสักพักนางก็จะแบบว่า ค่อยๆ มีความแบบ เขาเรียกว่าอะไรแห้งนะคะ แล้วเดี๋ยวพอแห้งเนี่ยเราก็จะไปล้างหน้าออกนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าจะเป็นยังไง ล้างหน้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เห็นไหมคะ สิ่งที่แบบอยากจะโชว์มากเลย หลังจากการได้ล้างตัว Fab Pore อันนี้ออกนะคะ ก็คือรูขุมขนค่ะ มันหายไปจริงๆอะ่ะ มันผิวละเอียดมากๆเลยนะคะ บิวรู้แล้วว่า เอาจริงจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดเจนกับคุณสมบัติของเขาได้ยังไง นั่นก็คือ เราอาจจะเคยได้ยินเทคนิคเทคนิคหนึ่งนะคะ ซึ่งเทคนิคนี้เป็นเทคนิคที่แบบว่าจริงมากๆ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าแม่บิวเนี่ยเป็นอายุแบบจะ60แล้ว แล้วทุกวันนี้คือเวลาเดินไปไหนหรือว่าไปที่ไหนก็ตามเนี่ย เขาจะมีคนทักตลอดว่าแบบเอ้ยทำไมแซบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แม่บิวเป็นคนแบบรักตัวเองมาก รักสุขภาพมากอะไรแบบนี้นะ แล้วก็ เทคนิคหนึ่งที่เขาทำแทบจะทุกวันเลยนั่นก็คือการเอาน้ำแข็งถูหน้า แล้ว เขาก็บอกให้บิวลอง พอบิว บางทีอ่ะเราก็จะลืมเนาะอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยต้องเตรียมน้ำแข็งเอาไว้แบบถูหน้ามันก็จะแบบว่าเฮ้ย ดูยุ่งยากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ปรากฏว่าพอไอตอนล้างไอเจ้านี่ออกเนี่ยบิวรู้สึกเลยว่าแบบ เฮ้ย มันมีความคล้ายกันอะมันเย็น มันเย็นเย็นแล้วเย็นคือแบบเย็นจริงๆนะเหมือนทายาสีฟันอย่างที่บอกไปนะคะแล้วก็ แล้วมันหน้ารูขุมขนเราเนี่ยมัน กระชับได้จริงๆหรออะไรแบบเนี้ยนะคะบิวก็เลยแบบเอ้ยปิ๊งเทคนิคนี้ขึ้นมาเลยว่าแบบเฮ้ยการที่แม่เราเนี่ยใช้ไอ้น้ำแข็งถูหน้าเนี่ยทุกวันนี้คือแบบหน้าก็ยังเด็กอยู่มันเหมือนกับแบบมีความแบบผิวสะดุ้งอะแล้วก็ มันอธิบายไม่ถูกนะว่าทำไมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือซึ่งมีศาสตร์อีกหลายๆศาสตร์ไม่ใช่ศาสตร์สิเว็บไซต์อีกหลายๆเว็บไซต์ที่เขาก็แนะนำวิธีการนี้ด้วยเหมือนกันคือการเอาความเย็นหรืออะไรแบบเนี้ยถูหน้าเพราะอย่างที่บอกเลยค่ะคนที่อาบน้ำด้วยน้ำร้อนหรือว่าอะไรแบบเนี้ยนะมันจะทำให้ผิวของเราเนี่ยเขาบอกว่าเปอร์เซ็นต์การผิวแก่เนี่ยมีสูงมากกว่าการใช้น้ำเย็นหรือว่าการใช้น้ำแข็งอะไรอย่างเงี้ยถูหน้านะคะตัวนี้ก็จะเป็นเทคนิคในอารมณ์ประมาณนั้นแหละที่บิวคิดว่านะคะก็ ตอนนี้ก็เลยคิดว่า <laughs> ต่อนะก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นเทคนิคแบบนั้นแล้วก็ซึ่งแบบถือว่าโอเคนะที่ค้นพบตัวอะไรแบบนี้แล้วมันรู้สึกว่าใช้งานง่ายมากๆอันนี้คือไม่ใช่แค่ล้างหน้าออกแล้วผิวจะกระชับนะคะหรือว่ารูขุมขนกระชับนะแต่ว่าเมื่อกี้บิวไปทำกาแฟอะไรอย่างเงี้ยมาเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันโอเคอยู่นะ สำหรับเทคนิคนี้ใครที่แบบขี้เกียจเอาพวกน้ำแข็งหรืออะไรอย่างเงี้ยถูหน้านะคะก็ลองตัวนี้ได้เลยแล้วอีกอย่างหนึ่งอะตอนนี้พอหลังจากมาร์กออกอะค่ะบิวรู้สึกว่ามันไม่ได้แบบแห้งหน้าแห้งไม่มีความหน้าแห้งมันเป็นมาร์คที่แข็งตัวนิดเดียวนิดแบบนิดมากๆอะแค่หลุดเป็นสะเก็ดนะคะแต่ไม่ได้ทำให้ความรู้สึกว่าแบบมันจะตึงๆหรือว่าดึงๆหน้าเหมือนพวกตัวมาร์คโคลนหรือว่าอะไรแบบนี้นะคะ นี่เลยแบบนี้นะ อันนี้ก็ลองดูนะคะเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งขั้นตอนที่ง่ายมากแล้วก็ใช้เวลาเพียงแค่แบบ15นาทีก่อนที่เราจะออกจากบ้านมันรู้สึกว่าแบบ15นาทีเนี่ยเป็น15นาทีที่คุ้มเพราะว่าไอ้ รองพื้นหรือว่าสิ่งที่แบบเราจะเจอตอนออกนอกบ้านใช่ไหมคะพวกแบบถ้ารูขุมขนเราละเอียดแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้พวกฝุ่นหรืออะไรแบบเนี้ยเกาะได้น้อยมีเปอร์เซ็นต์เกาะได้น้อย เข้าไปแทรกซึมบนในผิวรูขุมขนเราได้น้อยมากขึ้นด้วยนะคะก็จะลดอัตราการเสี่ยงที่จะเกิดสิวหรือว่าพวกแบบมลภาวะสกปรกเนี่ยค้างคาบนรูขุมขนของเรานะคะสำหรับตัวนี้ถือว่าแบบโอเคเลยเย็นสบายนะมากตอนนี้รู้สึกแบบสดชื่นมากเลย